สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Apex Tales Innocence Chapter ที่11แล้วนะครับ Alive ต้องรอด Look, s her. <S อยู่นั่งสิมีเซียมาแล้ว เป็นไงบ้างฮิวโก้สำเร็จใช่ไหมนี่ไงแต่เตือนไว้ก่อนนะปลี่นมันออกจะไม่ไหม้หน่อยนี่ใครอ่ะโรดริกแต่เซนกินิสอินเตอร์เนียะมันเกี่ยวกับอะไรเหรอ อ่านไม่ออกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กตัวเล็กคนหนึ่งที่กำลังจะดีขึ้นไงล่ะเฮ้ใครหิวไหมปะไปกินกันเถอะเธอด้วยลูคัสเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนี่มันเนิร์ดจริงๆดูจะช่วยได้ไหมได้หนังสือมาแล้ว สามอาทิตย์ต่อมาเดซิมเบอร์หนึ่งสามสี่แปดไม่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 ยังไ, hey, hey, ไม่ดีเป,รร s <S เป็นไรหรือเปล่าไม่มีอะไรบอกมาประตูนี้เคยเปิดมาก่อนหรือเปล่า มันติดนะมันเป็นที่เดียวในปราสาทที่ยังไม่เคยเปิดเลยขี้หัวร้อนไว้ี่นี่ไเข้าไปดูปะองนี้มีสิ่งเดียวที่ข้าทำได้ <c oughs> ทำไมต้องหัวร้อนวะ <c oughs> รู short, ้สึกเลยไหมเวลาเข้ามาในที yes, <h <h oh, ่ท sure ี uh ่ไ um, ม่เคยเข้ามาก่อนอะไรเหรอฝุ่นเหรอไม่หินน่ะเหมือนหินมันจะคอยขัดจังหวะเราตลอดเวลาวะ Mm -hmm. that looks dangerous. Let's avoid it for now. Another door. Shall we continue? Of course. Let's see. Where this leads us. Oh! The courtyard. It's a shortcut. So when? Oh hey! I almost forgot. เกือบลืมนะอะไรอีกไม่ันเจออะไรบางอย่างอยากให้เราไปดูให <c oughs> ้เต็มจบไป ไหนและลอจิกดามิเซ่ come and see this you'll like it I'm coming เออคือพอปราสาทพี่มีหนูมันก็ก็ดูโอเคอยูน่นะหนูยังอยู่ในท่ออยู่ป่าวื่เนี่ยไปดูดิ โอ้ยเฮ้ยโคตรหรอเขาสร้างได้ยังไงวะเนี่ยเฟรสโกภาพคุณเตียบมันคุณคุณแปลกแปลรอ่ะถ้าข้าเขาใจไม่ผิดนะ Icia, มเสียม,ม,มาทางนี้เร็วฮิวโกโอเคกำลังไปให้ไปได้วยไหมไ,<ป>ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกไป here, Lucas. เร็ว มันแย่ลงเรื่อยๆแมคคูล่ามันลามหนักขึ้นข้าพยายามทำตามที่หนังสือบอกแล้วแต่มันใช้เวลานานเกินไปข้าอยากได้หลับที่ดีกว่านี้เหมือนที่โรเลนทิสมีเหรอไม่อะไรที่มันดีกว่านั้นงั้นบางทีแม่ข้าที่บ้านน่ะอาจจะมีเออใช่เธอน่าจะมีแน่ๆเลยคุ้มที่จะลองนะ เราต้องลองอ่ะมิเซียลูคสัสเดี๋ยวต้องกลับไปที่บ้าน are back. นี่คือคู่แฝดของเจ้าแน่เลยเอเมซิเอคือข้ามาเพราะ อาเธอร์บอกเธอแล้วกันหลังจากได้ผัดชนภัยนิดหน่อยอะนะค้าก็ถูกอินควิชันจับไว้ค้าเห็นใน <ost> พวกทหารมันจับนักโทษมาคนนึงไอ้พวกนั้นมันอยากให้เธอบอกอะไรบางอย่างว่าลูกชายที่อยู่ไหน <Be ard S 2> แต่ข้าได้ยินชื่อเขาเดียทริสเดรูนแม่แม่ยังอยู่ เธอช่วยอาเธอร์ออกมาได้แต่มันไม่ง่ายเลยเชื่อเธอเธอเธอดูสาคัญมากสำหรับการอินคิซิเตอร์พวกมันถามทรมานเหรออย่าให้ฮิวโก้รู้เด็ดขาดรู้ว่าแม่ยังอยู่นะเหรอ<ล>เขาจะดีขึ้นนะไม่อย่าบอกอ้าได้ยินแล้วฮิวโก้ไง มันข้ามไปอีกระยะนึงแล้วเราต้องรีบไปเดี๋ยวข้าดูแลเขาเองข้าสัญญารอบนี้เราต้องรักษาเจ้าให้ได้โอเคไปเตรียมของป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปกันเอาโคสัน